สวัสดีครับ ผมม่อนเมธวัจน์วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของดวงประจำเดือนมิถุนายนนะครับ ก่อนที่จะไปฟังในรายละเอียดก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆ หรือคลิปต่างๆ ที่เราจะนำมาลงนะครับ ในเดือนมิถุนายนปี 2567 นี้นะครับ เป็นเดือนมะเมียนะครับ ซึ่งในเดือนมะเมียเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายน 2567 จนกระทั่งไปถึงวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ผมได้แบ่งกลุ่มดวงนักษัตรที่อยู่ในกลุ่มต่างๆ ออกเป็น 4 กลุ่มนะครับ อันได้แก่กลุ่มดวงเฮง กลุ่มดวงรุย กลุ่มดวงรอ และสุดท้ายคือกลุ่มดวงรอและขอให้ระวังนะครับ กลุ่มดวงเฮงในเดือนนี้นะครับ ก็จะได้แก่คนที่เกิดในปีขาล ปีมะโรง ปีมะแม่ ส่วนกลุ่มดวงลุยก็จะได้แก่คนที่เกิดในปีวอก ปีละกา และปีจอ สำหรับคนที่เกิดในกลุ่มดวงรอก็จะได้แก่ปีมะเส็ง ปีมะเมีย และก็ปีกุน กลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มดวงรอและขอให้ระวังปีชวด ปีฉลู แล้วก็ปีเถาะ ผมจะเริ่มต้นที่กลุ่มดวงเฮงก่อนนะครับ กลุ่มดวงเฮงนะครับ นักษัตรแรกได้แก่คนที่เกิดปีขาลนะครับ คนที่เกิดปีขาลในเดือนมิถุนายน 2567 นี้นะครับ เดือนนี้เป็นเดือนแห่ง ฟ้าเปิดนะครับ เป็นเดือนแห่งโอกาสนะครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ แล้วก็จะมีการสนับสนุนที่ดี มีโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างนะครับ ให้การสนับสนุนกับคุณนะครับ มีการส่งเสริมที่ดีนะครับ แล้วก็มีความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะทำอะไรใหม่ๆในเดือนนี้นะครับ สำหรับคนปีขาลผมอยากให้รีบ ลงมือเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้คุณได้รับพลังบวก จากเดือนมะเมียที่กำลังเข้ามาถึงนี้นะครับ การลงทุนนะครับ การงานอันนี้จะไปในทิศทางที่ดีนะครับ ครอบครัวก็สงบสุขอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ก็ แล้วก็จะมีลาภผลที่ดีจากการลงทุนด้วยนะครับสำหรับคนปีขาลในเดือนนี้นะครับ วันที่ส่งเสริมก็จะได้แก่วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 11 วันที่ 15 วันที่ 16 วันที่ 23 นะครับ วันที่ 27 และ 28 นะครับ ส่วนวันที่ควรจะต้องระวังก็จะได้แก่วันที่ 1 วันที่ 13 และวันที่ 25 นะครับ การไหว้เจ้าขอพรในเดือนนี้นะครับ ผมแนะนำให้ไหว้องค์ท้าวมหาพรหมและเจ้าพ่อเฮงเจียเพื่อสนับสนุนส่งเสริมนะครับ ให้มีความสำเร็จในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้น นักษัตรถัดไปครับ ได้แก่คนที่เกิดในปีมะโรงในเดือนนี้นะครับ เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกัน เป็น ช่วงเวลาที่ผมขอใช้คำว่าฟ้าเปิดเลิกมานะครับ การสนับสนุนมา การส่งเสริมมานะครับ อะไรก็ตามที่เคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หลายๆอย่างจะเริ่มเห็นผลในเดือนนี้นะครับ หรืออะไรที่เป็นแผนเป็นแผนอยู่แล้วยังนิ่งๆ เดือนนี้ให้รีบดำเนินการอย่าให้นิ่งนะครับ ให้รีบลงมือทำเลย เพราะว่าการงานการเงินนะครับ จะมีการสนับสนุนที่ค่อนข้างดีและมีความสำเร็จในหลาย ๆ เรื่องโอกาส สำเร็จสูงมากนะครับ อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องราวใหม่ ๆ นะครับ ขอให้ศึกษาให้ดีนะครับ วิเคราะห์ให้ดี และก็ดำเนินการให้ดี ก็จะประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างดี วันที่ส่งเสริม ของคนปีมะโรงในเดือนนี้นะครับ ก็จะได้แก่วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 5 วันที่ 13 14 17 25 26 และก็ 29 นะครับ ส่วนวันที่จะต้องระวังนะครับ ก็จะได้แก่วันที่ 3 วันที่ 15 และก็วันที่ 27 นะครับ การไหว้เจ้าขอพรในเดือนนี้นะครับสำหรับคนปีมะโรงผมแนะนำให้ไหว้เจ้าพ่อกวนอู และเจ้าพ่อม้านะครับ เพื่อส่งเสริมเรื่องความสำเร็จความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ก็นึกเร็วๆที่ตลาดเก่าเยาวราชจะมีศาลเจ้าพ่อกวนอู ซึ่งสถิตทั้งองค์เจ้าพ่อกวนอู และก็เจ้าพ่อม้านะครับ ก็ไปขอพรได้สำหรับคนปีมะโรงนะครับ นักษัตรถัดไป ได้แก่ ปีมะแมนะครับ มะแมพอมาถึงในเดือนมะเมียเนี่ยก็จะเป็นเดือนที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในปีมะแมเนี่ยเดือนนี้นะครับ ก็จะได้รับการสนับสนุนที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินการค้าธุรกิจนะครับ ต่างๆก็จะได้รับการ support ได้รับการช่วยเหลือค่อนข้างดี มีความสำเร็จนะครับ การลงทุนก็ค่อนข้างดี แต่ก็ผมอยากให้ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนไปในลักษณะที่ผิดประเภท อาทิเช่นพวก การพนันนะครับ เงินเสี่ยงๆ เงินเทาๆ เงินไม่ถูกต้องทั้งหลายนะครับ ที่ในลักษณะที่เขาเรียกว่าเพียงใช้เนี่ย อันนี้จะเสียหายสำหรับคนปีมะแมนะครับ ก็ให้หลีกเลี่ยงตรงนั้นนะครับสำหรับคนปีมะแม แต่ภาพรวมเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเป็นเดือนที่คู่ฮะ เป็นเดือนที่ส่งเสริมกันนะครับ วันที่ส่งเสริมในเดือนมิถุนายนนี้ จะได้แก่วันที่ 4 วันที่ 8 วันที่ 11 16 20 23 และ 28 ส่วนวันที่ต้องระวังก็ได้แก่วันที่ 6 วันที่ 18 และ 30 นะครับ การไหว้เจ้าขอพรของคนปีมะแม แนะนำไหว้เจ้าแม่กวนอิมและเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะนะครับ เพื่อขอความสำเร็จ แล้วก็ขอความราบรื่นนะครับให้เกิดขึ้น กลุ่มต่อไปครับ เป็นกลุ่มดวงลุย คุณจะเป็นดวงลุยได้ คุณก็ต้องลงมือทำนะครับดังนั้นกลุ่มดวงลุยเนี่ยก็จะได้แก่คนกลุ่มแรกเลยคือคนที่เกิดในปีวอก เป็นเดือนแห่งข่าวดี จะได้รับข่าวจากคนแดนไกล หรือคนที่ห่างหายหายหน้าหายตาไปนาน คุณจะได้รับข่าวได้รับโอกาสทั้งด้านเรื่องของการงานการเงินการค้าการลงทุนต่างๆนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไปสู่สิ่งที่ดีกว่า อะไรที่คลุมเครือมาหลายเดือน เดือนนี้จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้รับความสำเร็จและสมหวังตามเป้าหมายที่วางไว้ด้วยนะครับ เดือนนี้วันที่ส่งเสริม ได้แก่วันที่ 5 วันที่ 9 วันที่ 10 17 21 22 และ 29 นะครับ ส่วนวันที่ขอให้ระวังเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นวันที่ 7 และวันที่ 19 นะครับ การไหว้เจ้าขอพรของคนปีวอกในเดือนนี้ ผมแนะนำให้ไหว้เจ้าพ่อเฮ่งเจียและเจ้าแม่กวนอิม เพื่อขอความสนับสนุนและก็ ความสมหวังสมปรารถนานะครับ นักษัตรถัดไปในกลุ่มดวงลุยได้แก่คนที่เกิดในปีระกานะครับ ระกาในเดือนนี้เมื่อ มาเจอกับเดือน มะเมียเนี่ยก็จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างดี จะได้รับการสนับสนุนมีโอกาสใหม่ๆ ได้รับการช่วยเหลือนะครับ ถ้ามีเรื่องติดขัดติดค้างคาใจใดๆ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการแก้ไข ให้ผ่านพ้นได้โดยราบรื่นนะครับ กิจการงานการเงินการค้าการลงทุนต่างๆ ในเดือนนี้เนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะครับ การเงินจะมีความคล่องมือนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ อาจจะต้องควบคุมนิดนึงนะครับ อย่าไม่มือเติบนะครับ ไม่งั้นจะ ทำให้มีปัญหากับเรื่องค่าใช้จ่ายได้นะครับ สิ่งที่ ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวนะครับ หรือหลีกเลี่ยงก็คือเงินที่มาจากเรื่องของการพนันหรือที่เขาเรียกว่าเพียงใช้ คือลักษณะที่เงินแบบ งงงงแล้วเข้ามาแล้วมีการเสี่ยงโชคนะครับ การพนันขันต่ออันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วันที่ส่งเสริมก็จะได้แก่วันที่ 6 วันที่ 9 วันที่ 10 18 21 22 และก็วันที่ 30 ส่วนวันที่จะต้องระวังก็ได้แก่วันที่ 8 และวันที่ 20 นะครับ การสักการะขอพรผมแนะนำให้ไหว้เจ้าแม่ทับทิม แล้วก็เจ้าพ่อมังกรเขียวด้วยนะครับ เพื่อขอเรื่องการสนับสนุนส่งเสริมปัญหาวุ่นวายจากคนอื่นที่นำมาให้นะครับ ให้ผ่านพ้นนะครับ อันนี้ก็ไปไหว้ขอพรเอานะครับ ปีนักษัตรถัดไปนะครับ คนที่เกิดในปีจอนะครับ คนที่เกิดในปีจอเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ค่อนข้าง สมหวังนะครับ ลงตัวเป็นช่วงเวลาแห่งการลุย การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ จะมีการวางแผนที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็จะได้รับความสำเร็จไปตามแผนที่วางไว้ จะได้รับการสนับสนุนและก็มีข่าวดีจากญาติมิตรแดนไกล อันนี้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับคนปีจอ วันที่ส่งเสริมก็จะได้แก่วันที่ 7 วันที่ 8 11 19 20 และ 23 ส่วนวันที่จะต้องระวังก็จะมีวันที่ 9 และวันที่ 21 นะครับ การไหว้เจ้าขอพรครับ ผมแนะนำให้ไหว้เจ้าพ่อกวนอูและเจ้าพ่อม้านะครับ ที่ตลาดเก่าเยาวราชนะครับ ก็ขอเรื่องของ การสนับสนุนการงานที่ค่อนข้างให้ราบรื่นและผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ กลุ่ม ต่อไปเป็นกลุ่มดวงลอ ก็ได้แก่คนที่เกิดในปีมะเส็ง เดือนนี้นะครับ จะต้องระมัดระวังปัญหาการถกเถียงโต้แย้งนะครับ กับคน แวดล้อมใกล้ตัวนะครับ ที่มาจากเรื่องของทั้งหน้าที่การงานแล้วก็เรื่องของส่วนตัวด้วยนะครับ หลีกเลี่ยงการปะทะคารม การปะทะ ทางความคิดต่างๆนะครับ เก็บตัวจะค่อนข้างดีนะครับ ถ้าปะทะเดือนนี้ไม่ค่อยบวกเท่าไหร่นะครับ การสนับสนุนจากคนรอบข้างยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ การลงมือทำเรื่องใดๆ ขอให้ทำด้วยความระมัดระวังรอบคอบ อย่าใจร้อนในการแก้ปัญหานะครับ ก็ให้เปิดใจรับฟัง Open Mind ให้มากๆนะครับ อันหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนในเดือนนี้คือ ยอมถอย1ก้าวเพื่อที่จะรอก้าวไปข้างหน้าต่อ น่าจะดีกว่าสำหรับคนปีมะเส็งนะครับ วันที่ส่งเสริมคนปีมะเส็งในเดือนนี้ก็จะได้แก่วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 6 วันที่ 13 14 18 25 26 และ 30 ส่วนวันที่จะต้องระวังนะครับ ก็จะมีวันที่ 4 วันที่ 16 และวันที่ 28 นะครับ การไหว้เจ้าขอพรในเดือนนี้ครับ แนะนำไหว้เจ้าแม่กวนอิมและเจ้าแม่ทับทิมสำหรับคนปีมะเส็งนะครับ ขอให้เราแก้ไขเรื่องวุ่นๆไปผ่านพ้นไปได้ แล้วก็ส่งเสริมให้สภาพดวงของเรามีความแข็งแรงนะครับ นักษัตรถัดไปครับ ได้แก่คนที่เกิดในปีมะเมีย มะเมียเมื่อมาเจอกับมะเมียในเดือนนี้ก็จะมีความรู้สึกอึดอัดวุ่นวายนิดนึงนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องเคลียร์หลายๆเรื่องเคลียร์หลายๆปัญหานะครับ ทั้งปัญหาส่วนตัวปัญหาครอบครัวปัญหาคนใกล้ชิดนะครับ การงานจะต้องเข้าไปสะสางปัญหาที่เคยเป็นปมเก่า หรือปัญหาที่อยู่ใต้พรมทั้งหลายนะครับ จะถูก หรือออกมาสะสางนะครับ การเงินขอให้วางแผนการใช้จ่ายให้ค่อนข้างดีนะครับ ก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับ ถ้ามีอะไรอยู่นอกแผนในเรื่องของค่าใช้จ่าย อันนี้ต้องให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ การทำธุรกิจการค้าใดๆ ขอให้มีการกำหนดทิศทางกำหนดเป้าหมายกำหนดแผนให้ชัดเจนนะครับ เดือนนี้ให้ระวังคำพูดกับคนใกล้ชิดเป็นหลักนะครับ ถ้าเราระวังคำพูดหรือพูด ระวังคำพูดก็จะทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ แต่ถ้าพูดไม่คิด พูดโดยนำ เขาเรียกว่าปากไปก่อนใจหรือไปก่อนสมองก็อาจจะมีปัญหาที่ทำให้คุณจะต้องไปตามแก้ไขได้นะครับ วันที่ส่งเสริมในเดือนนี้นะครับ จะได้แก่วันที่ 3 วันที่ 7 12 15 19 24 และ 27 ส่วนวันที่จะต้องระวังก็จะได้แก่วันที่ 5 วันที่ 17 และ 29 นะครับ การไหว้เจ้าขอพรครับ แนะนำให้ไหว้เจ้าพ่อกวนอูและเจ้าพ่อเฮงเจียนะครับ เพื่อขอให้สามารถขอให้แก้ไขปัญหาความวุ่นวายให้ผ่านพ้นได้โดยราบรื่นนะครับ แล้วก็ไปในเรื่องของการขอให้ส่งเสริมในเรื่องของดวงของเราให้แข็งแรงด้วยนะครับ นักษัตรสุดท้ายในกลุ่มนี้นะครับ ได้แก่ปีกุลนะครับ ท่านที่เกิดปีกุลในเดือนนี้นะครับ จะทำอะไรก็ขอให้รอไว้ก่อนนะครับ เป็นเดือนที่อยากให้คุณตั้งหลักตั้งสติให้ดี เพราะจะมีเรื่องลวงจริงคือเท็จ เท็จคือจริงต้องระวัง ไม่รู้เรื่องไหนเรื่องจริง คิดวิเคราะห์แยกแยะไต่ตรองให้ดีนะครับ หลายๆอย่างอาจจะต้องใช้เหตุผลนะครับ ในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆ มากน้อยแล้วแต่ว่ากันไปเลยนะครับ ตั้งสตินะครับ ก่อนคิดก่อนสตาร์ทก่อนทำอะไรนะครับ เรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆนะครับ การเงินการค้าการลงทุนดูให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะต้อง ถ้าประวิงเวลาหรือถ่วงเวลาไปก่อนได้ เรื่องนี้ก็ผมก็อยากให้ถ่วงเวลาไปก่อนนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้แล้วก็ขอให้ดูให้ราบดูให้ดีดูให้ละเอียดนะครับ ระวังเรื่องของความคิด emotional เรื่องของจินตนาการของตัวเองนะครับ อาจจะทำให้เกิดปัญหาวุ่นวายใจได้นะครับ เรื่องของสุขภาพก็จะมีการเจ็บป่วยเล็กน้อยก็ต้องขอให้ระวังด้วยนะครับ วันที่ส่งเสริมของคนปีกุลในเดือนนี้ก็จะได้แก่วันที่ 7 วันที่ 8 12 19 20 และ 14 ส่วนวันที่จะต้องระวังนะครับ ก็จะได้แก่วันที่ 10 และ 22 นะครับ การไหว้เจ้าขอพรในเดือนนี้นะครับ คนปีกุนผมแนะนำให้ไปไหว้เจ้าพ่อเสือและเจ้าแม่กวนอิม เจ้าพ่อเสือคือตัวเราเอี้ยนะครับ และเจ้าแม่กวนอิม เพื่อขอการสนับสนุนและสุขภาพที่ดีนะครับ กลุ่มสุดท้ายครับ เป็นกลุ่มดวงล่อและขอให้ระวัง กลุ่มนี้จะประกอบไปด้วย 3 นักษัตรด้วยกันนะครับ นักษัตรแรกคือคนที่เกิดในปีชวด คนที่เกิดในปีชวดในเดือนนี้นะครับ แน่นอนนะครับว่าเป็นเรื่องของเดือนชงนะครับ สิ่งที่คุณจะต้อง ระวังเนี่ยก็จะมีการที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาในหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องของตัวเอง เรื่องที่มาจากการงานการค้าธุรกิจ และเรื่องของคนอื่นด้วยนะครับ เรื่องราวจากคนใกล้ชิดนะครับ เดือนนี้ขอให้ตั้งสติให้ดีนะครับ ครองสติให้มั่น ใจเย็นกับการแก้ปัญหาในทุกๆปัญหานะครับ แล้วมันจะผ่านพ้นไปได้นะครับ การปะทะการร้องเรียนหรือการฟ้องร้องในเดือนนี้ถ้าเกิดขึ้น คุณจะค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงนะครับ จะมีเรื่องวุ่นวายใจนะครับ แล้วก็ผมอยากให้ระมัดระวังในการใช้คำพูดนะครับ คิดก่อนพูดนะครับ ไม่จำเป็นก็นิ่งเสียดีกว่า อย่าไปเถียงนะครับ การเดินทางไกลให้ระวังเหตุไม่คาดฝัน และ งดการเผาศพ ฝังศพ นะครับ หรือเดินในที่เปลี่ยวในเดือนนี้ วันที่ส่งเสริมของคนปีชวดในเดือนนี้ก็จะมีวันที่ 1 วันที่ 6 วันที่ 9 13 18 21 25 และ 30 ส่วนวันที่ต้องระวังนะครับ ก็จะมี 2 วันอันได้แก่วันที่ 11 และวันที่ 23 การไหว้เจ้าขอพรของคนปีชวดในเดือนนี้นะครับ แนะนำให้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมปางพันมือนะครับ ขีดเส้นใต้คำว่าปางพันมือนะครับ เพื่อขอให้ขจัดทุกภัยและอุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ ด้วยดีเรียบร้อยนะครับ ก็ขอพรในลักษณะแบบนี้นะครับ นักษัตรถัดไปครับ ในกลุ่มดวงรอและขอให้ระวัง ได้แก่คนที่เกิดในปีฉลูนะครับ คนที่เกิดปีฉลูเดือนนี้ไม่ควรยื่นมือไปยุ่งเรื่องคนอื่นนะครับ นิ่งๆ ฟังแล้วเฉยๆ อย่าออกความคิดเห็นนะครับ การให้คำปรึกษาส่วนตัวกับคนใกล้ชิดจะสร้างปัญหาให้กับตัวคุณเองนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการงานการเงินการค้านะครับ ให้โฟกัสเฉพาะเรื่องของตัวเอง ธุรกิจการงานของตัวเองเท่านั้นนะครับ ขอให้ทำด้วยความละเอียดรอบคอบ การเงินจะต้องระวังนิดหนึ่ง อาจจะมีลักษณะของการได้มาและเสียไปนะครับ มีค่าใช้จ่าย สูงนะครับ แล้วก็สุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นการลงทุนที่เสี่ยงๆ การค้าเสี่ยงๆ หรือการทำงานในลักษณะที่เสี่ยงภัย ถ้าหลีกเลี่ยงได้ผมแนะนำเดือนนี้ขอให้หลีกเลี่ยงก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปทำอะไรเสี่ยงๆ ไม่งั้นเสียหายนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการทำผิดกฎหมายฝ่าไฟดงฝ่าไฟแดงระวังด้วยนะครับ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับสำหรับคนปีฉลูในเดือนนี้สุดท้ายขอให้ระวังเรื่องของการให้ร้ายนะครับ การให้ร้ายการว่าร้าย จากคนอื่นอย่าไปใส่ใจครับ พระพุทธรูปท่านนั่งอยู่ในอุโบสถเฉยๆยังโดนติโดนนินทาได้เลยเราเป็นปุถุชนปล่อยใจครับ ให้มันผ่านพ้นไปเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะครับ วันที่ส่งเสริมของคนปีฉลูในเดือนนี้จะได้แก่วันที่2วันที่5วันที่10วันที่14 17 22 26และ29ส่วนวันที่ขอให้ระวังนะครับก็จะมี2วันได้แก่วันที่12และวันที่24นะครับ การไหว้เจ้าขอพรในเดือนนี้ผมแนะนำให้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมปางพันมือเช่นเดียวกันเพื่อขอให้พ้นจากทุกภัยและอุปสรรคต่างๆ นะครับให้ผ่านพ้นไปได้ นักษัตรสุดท้ายของเดือนนี้นะครับและกลุ่มดวงรอและขอให้ระวังได้แก่ปีเถาะครับคนที่เกิดปีเถาะในเดือนนี้นะครับ ให้ระวังเรื่องของการให้ร้ายการถูกกล่าวร้ายนะครับการพูดถึงในทางที่ไม่ดีนะครับด้านการงานการเงินการค้าธุรกิจต่างๆนะครับอาจจะมีการสนับสนุนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะต้องลงแรงลงมือทำเองค่อนข้างเยอะนะครับจึงจะสามารถผ่านพ้นไปได้นะครับ การวางแผนงานที่ชัดเจนนะครับการ ทำงานที่มีแผนจะได้รับความสำเร็จนะครับการเงินนะครับต้องให้ระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกโอนเงินเสียเงินเสียทองนะครับหรืออย่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับการพนันขันต่อ คุณจะเสียหายได้นะครับ เรื่องสีเทาๆจะทำให้คุณวุ่นวายถ้าคุณเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเดือนนี้หลีกเลี่ยงงดการปะทะงดการแลกหมัดไม่เป็นผลดีกับคุณเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับ ก็ให้โฟกัสแต่เรื่องของตัวเองระวังเรื่องของตัวเองเป็นหลักอันนี้จะดีที่สุดนะครับสุดท้ายครับ วันที่ส่งเสริมในเดือนนี้นะครับก็จะได้แก่วันที่3วันที่4วันที่12วันที่15 16 24 24 27 และ 28 ส่วนวันที่ขอให้ระวังนะครับ ก็จะมี 3 วันอันได้แก่วันที่ 2 วันที่ 14 และวันที่ 26 ครับ การสักการะขอพรในเดือนนี้ผมแนะนำให้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมปางพันมือเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อขอให้รอดพ้นจากทุกภัยและอุปสรรคต่างๆนะครับสำหรับ 3 นักษัตรสุดท้ายนี้นะครับ อันได้แก่ปีชวด ปีฉลู และปีเถาะเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเดือนนี้นะครับ ให้ทำบุญบ่อยๆนะครับ เช่นถ้าคุณเกิด ในวันจันทร์คุณก็วันจันทร์คุณก็ทำบุญสักทีโอนก็ได้นะครับ ไปที่ไหนก็ได้ไม่ต้องเป็นวัดนะครับ เอาที่คุณศรัทธาที่ไหนก็ได้มากน้อยตรงไหนได้หมดเลยนะครับทำบุญบ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้ ทุกอย่างผ่านพ้นไปนะครับทำบุญเสร็จแล้วอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของเรานะครับ ผู้มีคุณของเราก็จะทำให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองเรานะครับสำหรับในเดือนนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับมีคำถามก็สามารถพิมพ์มาไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ หรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ในลักษณะของการแก้ดวงนะครับ ที่เป็น ผมเรียกว่า ง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้ฤกษ์ยามที่เหมาะสมกับตัวเอง วันที่เหมาะสมกับตัวเองในการไหว้เจ้าขอพรเนี่ยก็จะ ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ ถ้ามีคอมเมนต์ผม มีโอกาสก็จะเข้ามาช่วยตอบนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ จบ แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ